คนดูเลยวันนี้รถแม็คโครเขามาทำการขุดริมน้ำนะคะ ขุดปรับพื้นที่ตรงริมน้ำ ทุกคนเห็นไหมมันมีนกกระยางสีขาวมาด้วยมาเฝ้าด้วยนี่ โอ้เขากำลังปรับหน้าดินกันนะคะ นี่อยู่ริมน้ำเลย จะปรับพื้นที่ริมน้ำตกเลยนะคะ ว้าว นี่มีนกมายืนเฝ้าอยู่เลย ริมน้ำบรรยากาศดีๆเลย โอเคค่ะทุกคนวันนี้เราลากันไปก่อนนะ บ๊ายบาย